โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกมจากตำนานจอมยุทธภูติถังซานอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ผมจะมารีวิวตัวลมนะครับผมเนาะแล้วก็อธิบาย skill คร่าวๆนะ ว่าแต่ละ skill นะผมมี skill ไหนบ้างเนาะแล้วผมใช้ skill ไหนนะ ก็มาเริ่มกันที่ skill แรกนะครับผม skill แรกผมไม่ค่อยแนะนำนะครับผมถ้ามีวงแหวน อื่นก็ใช้นะครับผมเนี่ยอย่างเช่นแมงป่องนะครับใช้แมงป่องดีกว่านะเพราะว่าเขาจะทำ damage สุ่มนะครับผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแล้วก็ จะทำให้ศัตรูนะครับผมติดเออบาดเจ็บสาหัสนะครับ อันนี้ skill บาดเจ็บสาหัสอะดีนะ แต่ว่าการโจมตีแบบสุ่มเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อันนี้ครับผม skill นี้ดีกว่านะ skill นี้ตีเป็นตีหมู่นะครับผม แล้วก็ถ้าเขาเร็ว เขาจะทำ damage ได้แรงขึ้นมั้ง น่าจะใช่นะครับ ถ้าแปลผิดไงก็ขอโทษด้วยนะ แนะนำเป็น skill นี้นะครับผม ผมก็ใช้นะ ส่วน skill นี้นะครับผม เออ skill นี้ เขามีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะ โจมตีแรงขึ้นนะ ถ้าศัตรูติดบาดเจ็บสาหัสเนาะก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วน skill นี้นะครับผม skill นี้เพื่อนๆต้องอัพความไวนะครับผมให้สุดเลยนะ เพราะว่า ถ้าตัวนี้เร็วที่สุดใน เออเกมนะครับผม ในทีมหรือว่าในเกมนี่แหละ เขาจะเออได้รับ buff พลังโจมตีถาวรนะ รวมถึงความไวถาวรด้วยนะครับ ซ้อนทับสูงสุดห้าครั้งนะครับ ก็เน้นไปที่ความไวนะครับ ถ้าใครแบบยังไม่มี rune ออฟเอ้ยวงแหวนนะครับผมออฟความไวนะก็ใช้เป็น skill นี้เหมือนผมก็ได้นะ แล้วก็โจมตีนะครับผมโจมตีอันนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้เป็นอันนี้นะ อันนี้เมื่อเขาโจมตีนะครับผมเขาจะ เออ เพิ่มความเร็วนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะก็เอาอันนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ skill นี้สำคัญนะครับผมนี่ skill นี้เป็น skill ชาร์จนะครับผมแล้วก็ทำให้เราเพิ่ม critical ด้วยนะครับ นี่เลย critical หรืออัตรา crit สักอย่างหนึ่งนะ ถ้าผมแปลผิดยังไงก็ขออภัยด้วย แต่ใช้ skill นี้ดีครับผมเนาะชาร์จ turn หนึ่งนะครับ ส่วนใครที่ใช้อันนี้ก็ได้ครับผม อันนี้เป็นการโจมตีนะครับผมแรงมากๆเลยนะ นี่ ใครจะใช้ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวงแหวนกันนะครับ วงแหวนอย่างที่บอกครับผมจะใช้เป็นโจมตีหรือว่าเป็นความไวก็ได้นะครับ ดูออฟข้างล่างอย่างนี้ครับ เนี่ย แต่ว่าผมยังไม่ค่อยมีของดีนะครับ ผมก็ใช้ตามมีตามเกิดนะ ก็ผสมกันมั่วนะครับผม แล้วก็ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ถ้าใครอย่างที่บอกถ้าใครใช้เออในส่วนของ skill นี้นะครับผมให้อัพเป็นความไวนะ แต่ถ้าใครไม่ใช้ skill นั้นก็ใช้เป็นโจมตีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปทดสอบตัวให้ดูกันเลยดีกว่า จะเอาเป็นด่านเออในด่านฟาร์มแล้วกันนะ ฟาร์มวงแหวนแล้วกันนะครับ ขอปรับด่านหน่อยนะ จะเอาที่มันง่ายขึ้นมาหน่อยนะ เพราะว่า ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะตัวผม นี่ผมขอไปยืมตัวเพื่อนก่อนแล้วกันนะ จะได้แบบลงด่านทีเดียวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเพื่อนจะมีแบบเก่งหรือเปล่า อ่ะ ผมได้ตัวนี้มา ผมต้องปล่อยให้เขายืมก่อนนะ เออผมกดของเขาไม่ได้อะ ก็ไม่เป็นไร เราเอาตัวนี้แล้วกันนะเก้าหมื่นเอา อ๋อผมยืมยืมหมดแล้ว โอ้โหก็ว่าอยู่กดไม่ได้ ผมยืมตัวเพื่อนครบแล้วนะครับก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปลงของเราก็ได้ จะเอาเป็นด่านที่ง่ายหน่อยนะครับผมก็เป็นด่านนี้แล้วกันนะ จะได้แบบ เห็น พลังหน่อยนะครับผม จะได้โชว์หน่อยนะ นี่ครับ เปิดโอ้โหเกมมันบั๊กนะครับไม่เป็นไร
ไอ้ยังติดมือว่า
ปึ๊บ เอาซื้อขาก็ใช้ไปครับผม นี่ครับผมเขาจะ บัฟให้ตัวเองนะครับผมชาร์จหนึ่ง turn นะแล้วก็รอไปครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะปาดแรงหรือเปล่านะอันนี้ผมจะตีธรรมดาไปนะครับ ก็จะ เอาไว้ให้ตัวลมนะครับผมปาดนะ เรามาดูความแรงกันนะครับ ตายไหมปึ๊บโอ้โหก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับด่านนี้นะถ้าใครอัพเยอะๆนะครับผมก็เก่งนะครับ สามารถใช้ได้นะครับผมช่วงแรกก็ใช้ได้นะ ด่านนี้มันอาจจะยากไปหน่อยนะครับผมก็ตามนั้นนะครับผมนี่ ถือว่าตีแรงอยู่นะ ใครจะใช้ต้นเกมก็ใช้ได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่เราสุ่มต้นเกมก็ถือว่าเล่นได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ